ชานชราลาลาลาลาลาลาลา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  รถไฟกำลังจะมา มาที่ชานชราคนเราเมื่อถึงเวลา ต้องเข้าไว้ชราแต่ว่ายังลาลาลาใช้ชีวิตลาลาลามีความสุขทุกเวลาเจอกันที่ชานชรา ห่างไกลจากความทุกข์ แล้วคุณจะมีสุข แล้วคุณจะทุกข์ไปทำไม ชมนกชมไม้สบายหัวใจชานชราเฮ้ชานชรา ชานชราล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 า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการชาญชรารายการที่จะพาเราทุกคนมาเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะคุณผู้ชมคะหากเราจะพูดถึงยีนส์นะคะกางเกงยีนส์ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง item นะคะที่เราทุกคนจะต้องมีไว้ติดตู้เสื้อผ้าค่ะเพราะว่ายีนนั้นสามารถ mix and match ได้ในทุกๆชุดทุกๆแบบไม่ว่าคุณจะชอบแต่งตัวแบบแนววินเทจหรือว่าแต่งตัวแบบแนวแฟชั่นนั่นเองนะคะ ยีนสามารถทำให้คุณนั้นดูดีได้ในทุกลุคค่ะแต่ถ้าเราจะพูดถึงการซื้อกางเกงยีนมาแล้วจะใส่แล้วสวยเลยแต่เป็นไปได้ยากค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยซื้อกางเกงยีนมาแล้วใส่ไม่พอดีบ้างต้องแก้ทรงบ้างถ้าย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วค่ะย่านสยามแห่งนี้ไม่มีใครไม่รู้จักช่างวิรัตค่ะช่างวิรัตแห่งร้านแมชชีนนะคะเป็นช่างที่โด่งดังมากๆค่ะคุณผู้ชมคะเป็นช่างซ่อมกางเกงยีนที่มีความผูกพันกับกางเกงยีนมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบ ปีเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ซื้อกางเกงยีนมาแล้วก็จะต้องมาซ่อมเนี่ยจะต้องมาที่นี่เลยค่ะสยามนั่นเองนะคะความมีเสน่ห์ของกางเกงยีนจะทำให้ช่างวิรัตนั้นหลงไหลได้ขนาดไหนและทำไมถึงผูกพันกับกางเกงยีนมายาวนานขนาดนี้วันนี้ชาญชาราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปหาคำตอบกับช่างวิรัตกันค่ะ
เสน่ห์ของยีนเนี่ยช่างรัฐมองว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ง่าย คือหยิบปั๊บเราสามารถ mix and match ให้ตัวเองแบบว่า casual ก็ได้ หรือจะทำให้เราดูดีก็ได้ แค่หาแจ็คเก็ตมาสวมทับตัวเดียวเนี่ยก็หล่อได้ได้แล้ว มันเป็นอะไรที่ง่าย มันเหมือนว่าเรามาตามหาฝันจริงๆแล้วเป็นคนบ้านนอกนะก็คือเป็นคน จังหวัดสงขลาอำเภอละโนดแล้วก็ไม่ได้เรียนมาสูงจบแค่ม
อืม อืม
หกแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ
อืม ค่ะ
แต่จริงๆนะตอนนั้นอ่ะตอนที่ว่าเรามาอยู่กรุงเทพเนี่ยไอ้ความฝันหรือว่าอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้คิดได้หรอกเราก็มาเหมือนคนทั่วไปอ่ะ
อืม
แต่ ดีอยู่อย่างหนึ่งบ้านที่ว่ามาอาศัยอยู่เนี่ยซึ่งเป็นญาติเนี่ยเป็นบ้านที่เขาเย็บผ้าโหล ตอนแรกก็ไม่ได้จับงานนะอาศัยในบ้านเขาแต่ทุกคนเนี่ยเขามีอาชีพก็คือเย็บผ้าโหลแต่เราเนี่ยคือทำงานอื่นเขาบอกว่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ค่ะ
อ่าเราก็ช่วยเหลือเขาโน่นนี่นั่นทำไปแต่ในในใจลึกๆอ่ะเราก็ไม่อยากเย็บหรอกผ้าด้วยของรายได้ที่เราเห็นเนี่ยสองหมื่นหมื่นสองหมื่นเฮ้ยมันน่าสนใจเว้ย
อ๋อ โอ้โห
พอมาอยู่ในอาชีพเย็บผ้าโหลใช่ไหมครับเราก็เริ่มเรียนรู้ฝึกฝนแล้วก็ทำเป็น แล้วไปเดินเล่นที่สวนจตุจักรเพื่อนก็แค่ถามอะ ไปตัดขากางเกงยีนไหม
อ่า
ด้วยความที่เราอะชอบกางเกงยีนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่คำที่ว่าเขาสื่อสารมาได้ยินในหัว
ค่ะ
ไปซ่อมกางเกงยีนที่มาบุญครองไหม
อืม
ไปตัดขากางเกงยีนไหม
อืม
ซ่อมกางเกงยีนตอนนั้นยังไม่รู้จักด้วยซ้ำไปพอเขาบอกว่าไปตัดขากางเกงยีนไหมเฮ้ย เราได้อยู่ในดงรีวายเว้ย
อืม
เฮ้ยมันน่าสนใจว่ะ
อืม
เฮ้ยไปดีกว่าเว้ย
อืม
ก็เลยตัดสินใจยกจากไปที่มาบุญครอง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คือจุดที่อยู่เนี่ยมันเป็นจุดของพ่อค้าขายยีนเป็นยี่สิบเจ้า
อืม
คืออ่าแล้วมันเป็นยุคที่แบบว่ารีวายนี่คือดังมากๆเลยวัยรุ่นคนไหนไม่ใส่รีวายนี่ถือว่าเชยเลย
<laughs>
อ่าถือว่าเชยเลยตอนนั้นคือใครพอมาซื้อกางเกงยีนปั้ง
ค่ะ
ถ้าเกิดคนไหนขายาวไป
อืม
ก็ต้องเดินไปหาช่างรัฐเพื่อไปตัดขากางเกงยีน ทุกคนมาตัดขาแต่บางคนเนี่ยเอวหลวม
อืม อืม
แล้วเขาก็ถามว่าแก้เอวได้ไหม
แก้ทรงได้ไหม
แก้ทรงได้ไหม
ค่ะ
อ่าช่างรัฐบอกว่าเฮ้ยยีนอย่าไปแก้เลยเดี๋ยวมันเสียดีเทลมันน่าเสียดายนะ
อืม อืมอืมอืม
แต่เชื่อไหมครับจากความเรียกร้องของลูกค้าเนี่ยมันเข้ามาในหัวทุกวันทุกวันทุกวันคือเราอ่ะเป็นคนรักยีนอยู่แล้วแล้วเราเห็น detail ของกางเกงยีนอ่ะเราไม่อยากให้มันสูญเสียคิดในหัวเลยว่าเฮ้ยฉันต้องลองแก้ทรงบ้างแล้ว
อืม
แต่ฉันแก้ทรงไม่เป็นเว้ยทำอย่างไรดี ก็เลยแบบตัดสินใจเลยไปหากางเกงยีนมาสองตัว
ค่ะ
โดยไปซื้อที่สวนจตุจักรเป็นมือสองนะแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นนายแบบเองเลยไปจ้างเขาอะช่างที่อยู่ริมถนนน่ะ เพื่อให้เขาอะแก้เอวให้เราแก้ทรงให้เรา
อืม
เสร็จแล้ววันนั้นอะรู้เลยว่าอ๋อแก้ทรงมันเป็นงี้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 แล้วเสร็จแล้วพอเราได้วิชามาเนี่ยเราแบบพอคนบอกว่าแก้เอวได้ไหม
อืมอืม
เราก็แก้ให้เขาเลย
อืม
ให้บริการลูกค้าเลย
ค่ะ
ลงมือทำทันทีเลยโดยไม่รีรอเลย คือจริงๆอ่ะแก้ทรงอ่ะมันมีไม่มีไม่ไม่กี่อย่างนะถ้าเกิดพูดเป็นสโลแกนก็คือโหลดเอวฟานเป้าเว้าเข่าเขย่าสะโพกโยกปลายขาปะฟังแล้วแบบแทบเต้นเลยใช่ไหมครับคำว่าเขย่าสะโพกเนี่ยจริงๆมันเป็นสโลแกนของช่างรัฐพูดขึ้นมาเล่นๆก็คือเก็บสะโพกนั่นแหละ
อ่า ค่ะ อ่า ให้มันพอดีหน่อยค่ะ
อ่า อ่านั่นแหละนี่คือสโลแกนก็คือแบบมันมีอยู่ไม่กี่อย่าง
อืม
แต่เราโฟกัสไปที่ปัญหาลูกค้ามากกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเรารู้ว่าเฮ้ยปัญหาของลูกค้าคืออะไรแล้วเราตอบโจทย์เขาได้นี่คือจบเลย
อืม
อ่าอันนี้คือแบบทีเด็ดเลย
ค่ะ
ตอนเริ่มอ่ะเราไม่ได้มีเครื่องจักรเป็นสิบยี่สิบตัวเราเริ่มจากจักรสองตัวในจุดตั้งต้นตอนเข้าสู่อาชีพซ่อมยีนนะนะ
อืม ค่ะ
อ่าแต่เรามาค้นพบว่าถ้าเกิดเราสามารถแก้ปัญหาได้ตรงโจทย์ที่ลูกค้ามีความสุขได้นะเฮ้ยเราจะต้องมีงานเข้ามาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยช่างรัฐก็เลยมีโอเคไอ้มีจักรในการแก้ปัญหาให้คนเนี่ยทุกทุกทุกแบบเลย
ช่างก็เลยต้องมีความแบบต้องอาศัยความเขาเรียกอะไรเป็น
นี่อย่าง นี่อย่างตัวอย่างตัวนี้ก็คือล้มขาในอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ล้มขาในอย่างเงี้ยครับล้มขาในอย่างเงี้ยเส้นเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะอันนี้คือรุ่นยอดฮิตเลยห้าศูนย์หนึ่ง
เนี่ยรีวายห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จักรคันโน้นหน้าที่ก็มันก็คือคือแซกลังดุมอย่างเดียวเลย
อืมเฉพาะไอตัวไอตัว
เจาะรูกระดุมอะครับ
เจาะรูกระดุมอย่างเดียว
อ่าถักรางถักราง
อ๋อ
หน้าที่ของมันคือแค่ม้วนปลายขาอย่างเดียวเลย
อืม
อายุก็ประมาณหกหกสิบกว่าปีแล้วตัวนี้
ตัวเนี้ยนะคะ
ได้เนี่ยนะครับอย่างเช่นหลอดนี้ใช่ไหมฮะหลอดนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโพลี โพลีก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ โพลีเนี่ย สีมันก็จะมีความแบบว่าเงาเงา
อืม
แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่า cotton ห่อโพลี
ค่ะ
หมายถึงว่าด้านนอกเนี่ยมันเป็น cotton
ค่ะ
แต่แกนด้านในเนี่ยมันเป็นโพลี
อ๋อ
อ่าเพื่ออาจจะเป็นการประหยัดต้นทุนแต่ในยุคเก่าเนี่ยมันใช้ cotton ล้วนๆเลย
อืม
อ่าแต่ตัวนี้เนี่ยคือสีเนี่ยจะซีดจางไปตามอายุการใช้งาน
ค่ะค่ะ
ของกางเกงที่เราใส่ด้วย
ค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะราคาก็จะแพง
อืม
อันนี้คือผ้ายีนเดนิมที่ที่ไม่ยืด
อืมเดนิม ไม่ยืด
อ่าใช่ไออันนี้ยังไม่ผ่านน้ำก็จะเรียกว่าผ้าดิบ
ผ้าดิบอ๋อ
ครับผม
ค่ะที่เราเห็นเป็นขีดแดงๆอันนี้คืออันนี้ที่เขาเรียกว่าริมแดงคืออันนี้
ริมแดงใช่ริมแดงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นผ้าหน้าแคบที่ว่ากว้างประมาณยี่สิบเก้านิ้ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
อ่าที่ผ่านเครื่องทอไงเพราะฉะนั้นซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นริมคำว่าริมเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นริมแดงก็ได้ในยุคนี้คือเราสามารถหรือว่าโรงทอเนี่ยเขาสามารถใส่สีอะไรเข้าไปก็ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนคือ
อ่า ก็จะเป็นริมแดงอ่า
ความนิยมอะต้องแบบริมแดงนะอ่า
ถูกต้องเลยอ่ามันมีทั้งญี่ปุ่นทั้งบ้านเราด้วย
อืม ค่ะ
ปนกัน
อืม
อ่าแล้วแต่ผ้าญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นผ้าที่ที่มีคุณภาพ
ก็จะมีทั้งแบบหลากหลายสีเลยค่ะ
ใช่ครับผมมีให้เลือกห้มดเลย
โอ แบบมีลายก็มี
มีลายก็มี
อันนี้คือแล้วแต่ความชอบ
ถูกต้องเลย แล้วแต่ความอย่างอย่างมีลายเนี่ยเอาไปทำกางเกงก็ได้ทำเสื้อก็ได้เสื้อก็เป็นแบบ
อ๋อสุด หนูเคยเห็นบางคนตัดสูท
ตัดตูดหรือว่าตัดเป็นแจ็คเก็ต
อ่า ค่ะ
อ่าหรือว่าเป็น overshirt อะไรพวกนี้
อืมค่ะ
อืม
ขออนุญาตถามราคานิดนึงซ่อม ถูกที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย
อืม
จนถึงหนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาทอันนี้แสดงว่าขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของคนเลยนะ
ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าคนนั้นน่ะ
อืม
ต้องการอะไรหรือให้โจทย์คือให้ทำอะไร
อ่า ค่ะ
อ่าอย่างเช่นหนึ่งร้อยบาทก็คือการตัดขา
อ่า
หนึ่งพันบาทก็คือการทำไซส์สี่สิบเหลือไซส์สามหก
ค่ะ โอ
ยกตั้วอย่างแบบนี้เลย
ลดลงมาก็คือการปรับปรับแก้แก้ทรงนั่นเอง
การย่อส่วนเลย
การย่อส่วนเลย
ถูกต้อง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือรอยยิ้มของลูกค้าคนที่หนึ่งเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะเนี่ยหมุนอยู่รอบกระจกเนี่ยด้วยรอยยิ้มอ่ะบางคนแก้ออกไปไม่ดีถามว่ามีไหมมีแต่เราไม่เคยหนีปัญหาไงเฮ้ยเธอเดี๋ยวฉันทำให้ใหม่นะติดอยู่ตรงไหน
ค่ะ อืม อืม อ่า
สุดท้ายมันก็ ก็เรียกว่าแก้ปัญหาให้เขาได้ในทุกทุกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เริ่มมั่นใจเมื่อก่อนจากคนที่ไม่มั่นใจในการแก้ทรงนะความมั่นใจก็เริ่มมาไงอ่าเพราะเรามองที่ผลลัพธ์ของคนเขาได้รับความสุข ช่างรัฐว่าเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเรามากเลย
ค่ะ
อ่าอย่างเช่น Pinterest
อืม
อ่า Pinterest เนี่ยมันมีรูปให้เราดูแบบเยอะแยะมากมายเลยอ่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราได้รับวัฒนธรรมการแต่งตัวมาจากอเมริกาใช่ไหมหรือว่ามันเป็นยุคสมัยยุคแบบหลังสงครามโลกเนี้ยอย่างยุคนั้นอ่ะมันเป็นยุคที่คนอ่ะชอบใส่ขาบานกันแล้วขาบานแต่ละคนเนี่ยคือบางคนเนี่ยใส่จนใส่นานอ่ะบางคนเอามาปะโน่นแพทโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเฮ้ยเราก็มีไอเดียว่าเฮ้ยเราก็ลองทำแบบว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ประติมากรรมอันใหม่ขึ้นมาได้อ่ะเพื่อให้แบบว่าคนได้เสพงานอะไรใหม่ๆคือมันมีสื่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้คืออิทธิพลเลย
ค่ะ
อ่ายีนบูมมากๆเนี่ยมันเป็นยุคของกางเกงยีนขาม้า
ค่ะ
ขาม้านี่คือตอนที่ว่าช่างรัฐเข้าสู่
ทุกคนต้องมีนะ
เข้าสู่มาบุญครองนะตอนแรกอ่ะมันก็มีขากระบอกนี่แหละแต่พอมีเขาเรียกว่าพอมีพ่อค้าพอเริ่มมีศิลปินเริ่มเสพยีนที่เป็นขาม้า
ค่ะ
มันเริ่มจุดประกายให้แฟชั่นเนี่ยก่อกำเนิดเกิดขึ้นใช่ไหมครับขาม้าเนี่ยมันบูมเป็นสิบปีอ่ะ
อืม
อ่าเป็นสิบปีแล้วมันเป็นยุคที่แบบว่า กางเกงยีนขาม้าขาดตลาด
อืม
พ่อค้าเนี่ยมีอยู่ยี่สิบสามสิบเจ้าที่อยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นมาบุญครองหรือว่าสวนจตุจักรใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาขนมาจ้างช่างรัฐย่อส่วน เดือนหนึ่งเป็นพันตัวใช่ไหมครับ
โห
กางเกงยีนหนึ่งตัวทำเป็นกระโปรงขาย
อืม อืม
อ่ากางเกงยีนรีวายเนี่ยเอามาตัดขาแล้วก็เอาขามา
อืม
มา
มา adapt ใหม่มาดี
มา adapt ใหม่ก็กลายเป็นกระโปรง
ไอวาย เป็นกระโปรง อืม
อ่ากางเกงยีนไซส์ใหญ่เอามาทำเป็นไซส์เล็กแล้วช่างรัฐเนี่ยมีโอกาสได้ให้บริการพ่อค้าในประเทศไทยเนี่ย ที่อยู่สวนจตุจักรหรือว่ามาบุญครองเนี่ยหรือว่าสะพานพุทธเนี่ยเต็มไปหมดเลยตรงนี้มันเหมือนว่าเราเนี่ยมีโอกาสได้ฝึกวิทยายุทธ์อ่ะ
ค่ะ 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 อืม
ได้ฝึกวิชาจนแบบเราเรารู้แบบว่าแบบทุก detail ของเกงยีนเลยคือเราได้รื้อมันอ่ะได้แยกจากไซส์ใหญ่เป็นไซส์เล็กทุกวันทุกวันวันหนึ่งแบบเป็นเป็นยี่สิบสามสิบตัวครับ ถ้าถอยกลับไปสักสิบปีนะคือมันเป็นช่วงที่ยีนญี่ปุ่นเนี่ยมันบูมมากๆเลย แล้วเริ่มมีแบรนด์ไทยเข้ามาแบรนด์ไทยก็เริ่มสร้างแบรนด์เกิดขึ้นในประเทศไทยนะก็มีหลายๆแบรนด์ ช่างรัฐก็เลยเห็นว่าเฮ้ยนี่มันเป็นโอกาสก็เลยแบบ ลองทำแบรนด์ของตัวเองบ้างแล้วสุดท้ายก็ ก่อกำเนิดเกิดแบรนด์ขึ้นมาได้ชื่อว่าแบรนด์ The Machine จริงๆแล้ว The Machine มาจากอ่าจริงๆมาจากเครื่องจักรอะไรเงี้ยก็คือน้องๆอ่ะเขาก็คิดขึ้นมาเล่นๆว่าเฮ้ยเนี่ยชื่อช่างรัฐเนี่ยใช้มานานแล้วตั้งแต่สมัยอยู่มาบุญครองใช่ไหมครับพอเรามาอยู่สยามเนี่ยเฮ้ยเราอยากจะมีชื่อร้าน ก็เลยตั้งชื่อเป็น The Machine ใช่ไหมครับก็เลยสร้างแบรนด์ขึ้นมาด้วยเลยเหมือนว่าเรามาเกาะกระแส
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าเกาะกระแส
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์ The Machine
ถูกต้องเลยตอนนั้นก็คือทำจริงจังเลยนะผลิตออกมาเยอะเลยแต่ด้วยกระแสของเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ถือว่าขายได้แต่ไม่ได้ขายดีมาก
อืม อ
ก็เลยมืองว่าเฮ้ยการผลิตกางเกงปริมาณเยอะๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าเราต้องมีสต็อกต้องรับผิดชอบก็เลยเปลี่ยนนโยบายใหม่ว่าเฮ้ยรับ
ม
custom ดีกว่า
อืม
เพราะคนที่ walk in เข้ามาในร้านเราอ่ะทุกๆวันเวลาเขามาแก้ทรงกางเกงยีนเขาได้เห็นเฮ้ยเขาได้เห็นฝีมือเราอยู่แล้วอ่ะเราก็เลยเอาอันเนี้ยมามาเสิร์ฟเขาหรือว่ามาให้เขานั่นเอง
ค่ะแล้วก็ทำเป็นออเดอร์ทำตามออเดอร์สมมติเข้าเข้ามาปุ๊บอ่ะเจอ
ทำเป็นออเดอร์เลยทำตามออเดอร์ของคนเลย
The Machine อุ้ยสวยมากเลยอ่ะนี่เป็นแบรนด์ของอะไรหนูอยากได้ก็สั่งไป
อ่าอยาก ใช่ สั่งไปใช่อยากได้สีได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
ค่ะ อืม
อ่าอยากได้ความยาวเท่าไหร่ขากว้างขนาดไหนขาม้าขากระบอกอะไรอย่างเงี้ยคือสามารถทำได้หมดศิลปะเนี่ยเมื่อมันอยู่ในที่เดิมนานๆนะคนก็จะรู้สึกเบื่อ แต่ถ้าเกิดเรามีไอเดียอะไรใหม่ๆใส่ลงไปในยีนเนี่ยแล้วมันทำให้ยีนเนี่ยดูแบบว่าเฮ้ยดูมีศิลปะมากขึ้นหรือว่าดูมีไลฟ์สไตล์มากขึ้นนั่นเองสีต่างๆเนี่ย บางแบรนด์เนี่ยนำเข้ามาอย่างเช่นสีชมพูอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นในแบรนด์ญี่ปุ่น
อื
ก็คือแบรนด์โมโมทาโร่อย่างเงี้ยเขาเอาดอกซากุระมาสื่อสารความเป็นญี่ปุ่น
ม อ๋อ อ๋ อ
อ่า
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการใส่สีได้หรือว่าใส่อะไรลงไปเนี่ยมันคือการใส่ detail ทำให้กางเกงตัวนั้นเนี่ยอาจจะมีค่าต่อคนที่มาสั่งตัดเนี่ยมีคุณค่า
เป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเอง
ถูกต้องเลย
หนูเห็นบางคนเขาบอกว่าถ้าใส่กางเกงยีนเนี่ย ต้องไม่ซักจริงไหม
อ่าจริงๆคำว่ายีนไม่ซักเนี่ยช่างรัฐมองว่ามันเป็นค่านิยมนะ
อืม
มีอยู่ช่วงก่อนหน้านี้ถ้าถอยกลับไปประมาณสิบปี
ค่ะ
ยีนผ้าดิบมันเข้ามามามีอิทธิพลในบ้านเราก็คือยีนญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วส่วนมากอ่ะเวลา อ่าเวลาพ่อค้าหรือว่าคนใส่ยีนอ่ะใส่กันอ่ะนะเขาจะชอบปั้นให้มันขึ้นริ้วรอยหรือว่าลวดลายที่ตัวกางเกงไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
อ่าอย่างเช่น
เหมือนเป็นเหมือนเป็นทรงเลยอ่ะ
หน้าขา อ่าหน้าขาด้านหลังเป็นริ้วรอยเป็น texture อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ ค่ะอ่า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 
แล้วตรงเนี้ยมันเหมือนพอมีคนเล่นกันเยอะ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 มันก็กลายเป็นกระแส
อืมอืม อืม
อ่าเพราะฉะนั้นการที่ว่าจะทำให้ยีนพวกนี้เกิดเป็นรอย fade หรือว่ารอย texture บนตัวกางเกงเนี่ยยีนตัวนั้นเนี่ยต้องซักน้อยที่สุด
อ๋อมันก็เลยแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะขึ้นทรงได้แบบสวยตามตามรูปของตัวเราอย่างนี้ด้วย
ถูก อ่า
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดพูดในมุมของเมื่อก่อนในมุมของยุค
อืม
แปดสิบ เก้าสิบ ยุคของช่างรัฐเนี่ยนะครับอย่างเราเล่นรีวายเราก็อยากให้มันดูเก่าๆไปตามอายุการใช้งานหรือว่าสีแบบว่า
อืม อืม
fade
มันมี story
มันมีอ่า fade ลง
ค่ะ
fade ลง
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะซื้อกางเกงยีนปั้งเราต้องไปจ้างที่อินทราซัก ตัวหนึ่งหลักร้อยมั้งตอนนั้นอ่ะไปจ้างซักเพื่อให้มันสีอ่อนตัวลงอ่อนตัวลงแต่ยุคนี้กลับกลายเป็นว่าเฮ้ย ต้องไม่ซักอย่างเดียวเลยปั้นเฟด
อื
เห็นไหมคือศิลปะเนี่ยต่างยุคต่างสมัยมันไม่เหมือนกัน
ม
คุณค่าทางจิตใจเนี่ยในมุมของช่างรัฐช่างรัฐนะก็คือใช่อยู่แล้วแต่บางคนเนี่ยการเล่นกางเกงยีนเนี่ยบางคนไม่จำเป็นต้องเล่นของแพงก็ได้เราจะไปเล่นของถูกตลาดนัดยังได้เลยเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเฮ้ยเราเล่นกางเกงยีนเนี่ยเราเริ่มจากอะไรก่อน
อืม
อ่าเราเริ่มจากอะไรก่อนแล้วเราค่อยๆเรียนรู้ไป แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยยีนเนี่ยมันมีระดับของมัน ยิ่งของถูกกับของแพงมันแตกต่างกันอย่างไรอย่างเช่นเนื้อผ้าการออกแบบการตัดเย็บ มันเนี้ยบไม่เหมือนกันไงอ่าอันนี้ก็คือเรื่องราวของการเล่นกางเกงยีน
คุณอาค่ะถ้าเราพูดถึงเขาเรียกคุณค่าของยีน มันมีหลายแบบหลายราคามากเลยหนูเห็นตามแบบตามออนไลน์ทั่วไปตามตลาดทั่วไปมีตั้งแต่หลักร้อย
อืม อ่ามีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักล้านว่างั้นเถอะ
หลักล้านก็มีเหรอคะ
มีดิเนี่ยมันอยู่ในหนังสือเล่มเนี้ยกางเกงยีนที่ว่ามีราคาหลักล้านเนี่ยมันเปรียบเสมือนยีนกับพระเครื่องเนี่ยมันมันมันเหมือนเรื่องราวเดียวกันนะ
เปรียบเทียบกันคล้ายๆกัน
เปรียบเทียบคล้ายๆกันอย่างเช่นพระเครื่องอ่าสมเด็จอะไรเงี้ยมีราคาสูงมากเลยแสดงว่าเฮ้ยมันมีประวัติศาสตร์มีเรื่องราวหรือว่ามี story
อ๋อ
กางเกงยีนก็เหมือนกันรีวายเนี่ยมันคือประวัติศาสตร์มันคือเรื่องราวมันคือ story เพราะฉะนั้นรีวายเนี่ยนอกจากมันมี
ค่ะ
story แล้วอ่ะมันยังมีเขาเรียกว่ามันยังมีระดับของมันด้วย
อืม
และคือระดับก็คือราคาเริ่มต้น
อืม
เริ่มต้นก็คือหลักพันมันมีหลักหมื่น แล้วก็มันมีหลักแสน จนถึงราคาหลักล้าน หลักล้านก็คือพวกรีวายริมแดงที่ว่าเขาเรียกว่าบิ๊กอี
อืมอืม
รีวายบิ๊กอีก็จะมีราคาสูง
ค่ะ
อ่าแล้วกางเกงยีนที่มีราคาสูงเนี่ยเนื้อผ้า หรือว่า pattern หรือว่าการออกแบบต่างๆเนี่ยมันจะดูดีมันจะดูแล้วแบบเฮ้ยมีความคลาสสิกมันน่าค้นหาแล้วมันเป็นที่หลงใหลของผู้คนที่แบบว่าเขาเสพติดเรื่องราวเหล่านี้ คือมันมัน มันมากมายจนแบบว่าเราลืมไม่ได้เลยในอาชีพนี้ว่าเฮ้ยเราเนี่ยสามารถแบบว่าทำให้ผู้คนแบบว่าดูดีดูหล่อเขาบอกว่า ดาราหรือว่าสไตล์หรือว่าหรือว่านายแบบเนี่ยมีหน้าที่ทำให้ กางเกงตัวนั้นดูดี
อืม
แต่ช่างรัฐเนี่ยมีหน้าที่ทำให้คนที่มีปัญหาการใส่ยีนเนี่ยดูดี
อืม
เออ
ถ้าพูดถึงเสน่ห์ของยีนแน่นอนมีหลากหลายรูปแบบมีหลายทรงเหลือเกินวิธีการเลือกยีนยังไงให้เหมาะกับตัวเราคุณอามีอะไรจะแนะนำไหมคะ
จริงๆแล้วอ่ะเลือกคำว่าเลือกยีนนะเราต้องดูรู้ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็นคนสไตล์ไหน
อืม รูปร่างเราแบบไหนอืม
รูปร่างเราแบบไหนเราชอบอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ไม่มีใครแบบว่าหุ่นดี perfect ทุกคนทุกคนมีปัญหาของสรีระ
อืม
อ่าคนที่หุ่นดีเขาก็โอเคเขาโชคดีไป
ถือว่าโชคดีไปค่ะ
อ่าแต่ถ้าเกิดคนไหนหุ่นไม่ดีหรือว่าอะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
สมมติว่าเราไปชอบแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่ทำให้มันเข้ากับเราแค่นั้นเอง
อืม ค่ะ
อ่าไม่มีอะไรมากเลยเลือกยีนเลือกในสิ่งที่เราชอบ แค่นั้นเองเรามีความสุขกับมัน จริงๆแล้วอ่ะพลังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ของเราด้วยนะเออคือช่างรัฐเนี่ยอยู่ในอาชีพซ่อมยีนก็จริงนะแต่เป็นคนที่เรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเลย แล้วรู้ว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเรามันสามารถสร้างความสุขให้เราได้เมื่อเรามีความสุขแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมเราต้องแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าหมดพลังหรือว่าหมดแรงล่ะเพราะฉะนั้นการหาความสุขก็คือการหาความรู้เพื่อมาต่อยอดธุรกิจของเราแล้วมีความสุขกับมันแค่นั้นเอง อ่า
ค่ะ
เนี่ยอย่างตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็จริงนะแต่เรื่องการแต่งตัวนะไม่เคยแบบว่าไม่ไม่ได้ไม่สนใจมันเลยนะเพราะว่าการแต่งตัวเนี่ยมันคืออะไรที่แบบว่าทำให้เรามีความสุขกับมันอยู่กับมันอย่างมีความสุขนั่นเอง คนคนสูงอายุเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเกิดเขามีไอเดียแล้วถ่ายทอดออกไปนะแล้วไปแบบไปบอกคนที่แบบ อายุน้อยกว่าอย่างเงี้ยอันนี้คือประสบการณ์ที่แบบทรงคุณค่ามากๆเลยเมื่อก่อนเคยคิดว่าเฮ้ยคนแก่แบบอายุมากเนี่ยเขาจะมีอะไรมากมายแต่สุดท้ายพอเราอายุมากขึ้นเฮ้ยประสบการณ์ที่เราสั่งสมมานี่แหละมันคือสิ่งที่แบบมีคุณค่าต่อคนที่ว่าเป็นคนรุ่นหลังเราอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นนะ
อืม
จุดเลยไอ้คำว่าแบบหมดพลังอ่ะต้องไปต่อไปต่อแล้วก็สนุกกับชีวิตใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะ
ค่ะและสิ่งที่สำคัญประสบการณ์ของคุณอาในวันนี้ยังสามารถส่งต่อให้กับลูกๆหลานๆหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้ตรงนี้กับเราได้อีก
ใช่
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะคะเรื่องราวดีๆของอารัตมากๆเลยค่ะอยู่กับยีนแล้วมีความสุขจริงๆขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวที่ปาได้พูดคุยกับคุณอารัตในวันนี้ค่ะทำให้เราได้รู้ว่าประสบการณ์จะสร้างคุณค่าให้กับเราได้อย่างแท้จริงค่ะรายการชาญชราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญาค่ะวันนี้ปลาและอารัตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชานชราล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 า ชานชราลาลา ลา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 ชานชราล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 าชานชราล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 า